สวัสดีครับนะสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะวันนี้เราส่งมอบนะฮะ วีออสนะครับ ของคุณป้ามณฑานะฮะ มาจาก กาญจนบุรีนะที่โอนจองจากภูเก็ตนะครับ บ้านอยู่กาญแต่ทำงานอยู่ภูเก็ตนะฮะ คันนี้เลยวันนี้นะฮะ แล้วก็มีคุณลุงนะครับ มา ดูแรนเซอร์นะฮะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับออกรถที่นี่ไป 2-3 คันแล้วนะฮะเป็น FC นะ เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนนะครับ ก็ คุณป้ามณฑาคันนี้ผมบอกเลยว่าฮอตมากๆนะครับกับ Toyota Vios 2004 นะตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้ เนี่ยมีแต่คนโอ้โหคนรอคิวอะเยอะนะครับ <laughs> วันนั้นนะที่ผมลงคลิปไปแล้วผมก็การันตีว่าวันเดียวจริงๆนะครับคุณป้าโอนมา 5 ทุ่มแต่ มีพี่คนหนึ่งอ่ะอยู่ที่ไหนนะสุโขทัยหรือพิษณุโลกอ่ะ แกจะโอนจองตอนเช้านะครับแต่ป้ามณฑาโอนจองก่อนนะครับก็ ต้องให้สิทธิ์คุณป้านะครับ เนี่ยฮะ เป็นรุ่นที่ฮอตมากๆนิยมมากๆ นี่เดี๋ยวคุณลุง มาดูเดี๋ยวคุณลุงครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นี่คุณลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> FC คุณลุงชื่อคุณลุง
ลุงสุเทพ
สุเทพ <laughs> อยู่ที่ไหนครับ
พระราม8
อยู่พระราม 8คุณลุงออกรถที่นี่ไปแล้วกี่คัน
3 คัน
3 คัน <laughs> วันนี้มาดูแลนเซอร์ ทำไมถึงมาออกที่นี่ครับ
เพราะว่าเขาซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาดี
นี่ โอ้ยขอบพระคุณคุณลุงด้วยนะครับ <laughs> คุณลุงบอกว่า โอ้ยวันนี้โชคดีได้เจอตัวเป็นๆเลยนะมากี่ทีก็ไม่เจอผมนะครับ คุณลุงบอกดูตลอดโอ้โห FC ตัวจริงเลยคุณลุง <laughs> ลุงบอกได้ทุกจำได้หมดเลยผมพูดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นกันเองนะรักวันนี้ก็จะมา turn นะครับอันติสมา turn แรนเซอร์นะฮะเงินสด นะโปะ นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะ ก็คันนี้ก็ฮอต คุณลุงสุเทพนะครับ อยู่พระราม 8นะ ผมพอไปบอกพระราม 9 <laughs> แล้วโอ้คุณลุงน่ารักนะครับเป็นกันเองนะครับ คุณลุงก็บอกเนี่ย <laughs> นะเอ้ยมีสาริกาที่ทองหรือเปล่านะ <laughs> เนี่ยดูคลิปแล้วมาเลยนะติดใจนะ ติดใจ <laughs> คุณลุงชอบนะ ทั้งรถทั้งเฮ้ยเราด้วยนะครับ ต้องบอกว่าพูดคือผมมารีวิวแบบเป็นกันเองนะ หลายๆคนที่ชอบเรื่องข้อมูลผมต้องขออภัยจริงๆบางคนบอกเนี่ยผมรอดูแลนเซอร์เนี่ยไม่เข้าเนื้อหาสักที ผมไม่มีครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ รีวิวผมรีวิวเอามันรีวิวเอาสภาพรีวิวเอาราคา นะข้อมูลผมต้องขออภัยจริงๆนะอย่างคันนี้เนี่ยโอ้โหสวยจริงๆ ก็แลนเซอร์นะถ้าวันนี้ ไม่เสร็จกับคุณลุงนะ ใครที่ดูอยู่ต้องรีบนะฮะ ใครที่อยู่ดูนะตอนนี้อยู่ต้องรีบนะครับรีบตัดสินใจนะเพราะเมื่อวานก็มีคนมาดูสองสามคนน่ะ นะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจเหมือนกันมีพี่คนนึงที่อยู่ต่างจังหวัดโทรคุยกับพี่แอนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่อย่างที่ผมบอกไปนะมันเป็นดวงจริงๆนะอย่างป้ามณฑาเนี่ย ที่แรกคุณป้าเขาบอกว่าเนี่ย ถ้ามีรถราคาเบานะ อย่าเพิ่งลงนะบอกป้าก่อนนะแต่ผมอะไม่ได้แบบว่า ให้สิทธิ์คุณป้าก่อนนะแต่ว่าผมมาเป็นกลางลงแล้วก็แจ้งทุกคนนะพร้อมกันนะครับแต่คุณป้าเขาโอนจองก่อนแค่นั้นเองนะคุณป้าเนี่ยก็พลาดมาหลายคันแล้วเหมือนกันคือคุณป้าเขารู้ว่าถ้าไม่รีบจองอ่ะพลาดอีกแน่นอนนะเพราะรถราคาเบารถสวยเงี้ยมันไปเร็วนะครับ <laughs> อันนี้คือผมพูดเรื่องจริงนะอย่าว่าโม้ก็ได้นะฮะ ที่ถ้าใครได้ติดตามดูอ่ะจะรู้ว่ารุ่นอย่างเงี้ย วันเดียว2วันไปแล้ว นะ จริงๆไปดูคอมเมนต์ก็มีคนติดตามนะครับคนรออยู่ก็มีเยอะนะครับ แต่พี่ๆหลายคน ผมไม่รู้นะอ่านคอมเมนต์ดีๆบางคอมเมนต์ก็ ผมไม่ค่อยโอนะฮะต้องขออภัยด้วยนะอันนี้คือขอพูดนิดนึงนะครับถ้านะดูที่ไหนถูกหรือถูกใจที่ไหนผมแนะนำให้ซื้อที่นั่น นะครับแต่ไม่ใช่ว่า มาบัฟกันหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ พี่ๆคนที่ดูผมว่าอ่านแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆอ่ะมันไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคน happy นะซื้อรถพี่ก็ happy มีความสุข นะ หรือว่าบางคนมาบอกเนี่ยโอ้โหราคาสูงจังเลยนู่นนั่นซื้อที่ไหนก็ได้ครับพี่ที่พี่ถูกใจราคาเบาถูกใจซื้อเลยนะไม่ใช่ที่นี่ก็ได้นะครับเอาที่พี่ happy คือผมเน้นความ happy พี่มีความสุขซื้อเลยครับที่ไหนไปดูก่อนถูกใจราคาถูกใจซื้อเลย ประมาณนี้อันนี้คือผมพูดผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ผมแบบ ผมเป็นคนตรงๆอ่ะคือผมต้องขออภัยด้วยผมก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่าผมพูดตรงไปตรงมา นี่คุณลุง <laughs> อันนี้ดีใจเนาะได้เจอไม่ได้เจอกัน 2-3 รอบเนาะ
ไม่เจอนานแล้ว
นี่ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยคุณลุงสุเทพนะครับนี่ดูเลเซอร์ คิดว่า
ดูแลนเซอร์
สวยไหมคุณลุง
สวย
สวยเหมือนในนั้นเลยเนาะในคลิปเลยเนาะ
จะไม่โกหกอะ
นี่อ่ะเดี๋ยวมีลูกค้ามาอีก นะวันนี้คึกคักหน่อยแปลกดี <laughs> คุณลุงก็ไม่ได้นัดเลยมาเลย ดูคลิปแล้วมาเลย
ใช่ ดูคลิปปุ๊บมาปั๊บเลย
<laughs> ดูคลิปเหมือนมีสาริกาลิ้นทองเลยเหรอ
เออเพราะว่าฟังจะปิดทีไรทุกทีเลยต้องมา
<laughs> ดูทุกคลิปเลย
เออ
FC เลยคุณลุง
ดูตลอด
จ้าครับ
นะขอบใจ
นี่คุณลุงน่ารักครับน่ารักเป็นกันเองนะครับ สด อันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาอีกผมไม่รู้เดี๋ยวทักทายกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูรถคันไหนไหมครับพี่ ดูรถคันไหนไหมครับ ยังไม่ได้ดูเลยเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะแต่มาเลือกเดินดูก่อนผมลืมบอกว่ามีพี่คนหนึ่งจากไต้หวัน นะโอนจองอีซูซุนะอีซูซุคันนี้โอนจองแล้วนะครับ จากไต้หวันนะพี่อุทัยนะพี่อุทัยนะครับ โอ้โหโอนจองไกลมากใครบอกว่า ไกลนะนี่พี่อุทัยโอนจองจากไต้หวันเลยนะ หรือใครมีญาติอยู่ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะให้ญาติมาเซ็นไฟแนนซ์รับรถกลับบ้านก่อนได้เลยนะครับ เพราะเรื่องของเรื่องคือไม่อยากให้พลาดนะครับ ใครจองได้จองเลยที่มาดูรถไม่ถูกใจคืนเงินเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินนะครับ วันนี้คึกคักหน่อยนะผมก็พูดผิดพูดถูกหมดละก็สไตล์ผมก็เป็นอย่างนี้นะ ฮะ เป็นกันเองนะ ผมก็ไม่รู้จะรับใครแล้วเอาถ่ายไปด้วยคุยไปด้วยโม <laughs> ครับ ถ่ายไปด้วย ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเคไปส่งมอบกันครับ แกที่
มนทา
ป้ามณฑาโมหลงกันหมดแล้ว
พี่มนที มั่วมากเลย เรียก ป้ามณฑา
ลงกันหมดแล้ว
อันนี้พี่มนตรี พี่มนตรีมาดูรถ
ป้ามณฑาไปแล้วนี่ กลับเมืองกาญ เดินทางปลอดภัยนะครับเฮงๆร่ำรวยครับ ป้ามณฑานั่นพี่มนตรี <laughs> ครับขอบพระคุณครับ น่ารักครับผม ป้ามณฑากับพี่มนตรีผมแล้วเรียกชื่อผิด พี่มนตรีคือคนนี้นะครับจะมา วันนี้เตรียมเมื่อวานมาดูรถแล้วก็เตรียมเอกสารมาละนะครับ น่าจะจบจองนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าติดจองไงเนี่ยผมจะขึ้นจองไว้นะครับโอเคนะไปแล้ว ขอบคุณครับ ครับ ครับ เฮงๆร่ำรวยครับผมนี่น่ารักเป็นกันเองคือผมก็ happy แล้วฮะเห็นพี่ขับไปยิ้มไปมีความสุขแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง นะ happy แล้วนะนี่ออกแดดสวยมาก นะฮะ อ่ะโอเคครับผมขอบพระคุณครับ ป้ามณฑานะ อยู่กาญจนบุรีนะฮะแต่ทำงานอยู่ภูเก็ตนะฮะอ่ะเฮงๆร่ำรวยครับผมโอ้โหปาดตรงนี้เลยเหรอ นะ <laughs> ของจริงนะนะ ไปแล้วนะครับกับวีออสนะครับก็ยังมีรถอีกหลายคันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อเช้าตะเกีย นะ คึกคักมากนะพี่คนนึงก็ดูมาจากเพจนะครับ มาดู Ford Focus นะฮะ สนใจคันไหนก็รีบตัดสินใจส่วน Lancer นะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรที่พี่มนตรีนะ <laughs> สองมนเลยมนทากับมนตรีผมก็ สลับกันหมดแล้วสมองผมไปหมดแล้วเนี่ย บ่ายโมงแล้วนะ อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะจบจองคันนี้นะครับก็ใครที่เล็งหรือรออยู่ก็ ต้องตามสิทธิ์นะครับถ้าติดจองเนี่ยต้องรอนะครับต้องรอของพี่ ของพี่มนตรีก่อนนะฮะนะก็ยังเหลือซิตี้นะ สีดำเหมือนกัน นะครับถ้าราคานี้ 370,000นะครับ 370,000ก็ได้ Vios นะครับ ก็ Vios 2014นะฮะ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเบาหน่อยก็เป็น Ford Focus เป็น City 339นะครับก็ยังมีนะ City คันนั้นก็ตัวท็อปสีเงินนะครับ Mazda 2 ราคาเบาปี 2010 259,000 บาท Yaris 2012 นะฮะ ตัวท็อปตัว RS นะครับ Nissan March Eco Car ประหยัดประหยัดนะฮะคันนี้ก็หลุดจองนะครับ City ตัวท็อป 2009 มี paddle shift ขับสนุกนะฮะ วีโก้4ประตูในเรื่องของรถกระบะนะครับก็จะเหลือ1คันนะครับ อ่ะ CRV ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับที่อยู่ตราดนะฮะดาว 200,000 ก็รอตัดสินใจแล้วก็ตรวจสอบเอกสารอยู่นะฮะ อ่ะตัดสินใจได้ไงก็นำให้จองแล้วก็ส่งเอกสารทางไลน์ได้นะครับพี่นะครับถ้าไม่ผ่านคืนเงิน นะฮะมาดูรถไม่ถูกใจคืนเงิน Excel นะรถใหม่รถสวยนะรถน้องๆสภาพป้ายแดงยังอยู่ นะ CR เอ้ย HRV นะสนใจไงมี2คัน จะเอาคันสีดำหรือไม่ชอบสีดำเอาคันสีบอลเงิน บอลเงินรถพี่แอนนะ <laughs> ได้หมดขายหมดนะฮะผมขายหมดนะ <laughs> ส่วนผมไม่อยากบอกเลยนะเดี๋ยวพี่ถามผมนะ <laughs> แคมรี่นะแคมรี่นี่เสร็จละเดี๋ยวรอตั้งราคาก่อนนะพี่นะใจเย็นๆนะเดี๋ยวถ้าตั้งราคาเสร็จไงผมจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ทางเพจนะไปกดติดตามทางเพจไว้อันดับแรกเลย นะพิมพ์คำว่ารถบ้านรถสวย 4G เข้าไปใน Facebook นะขึ้นคำว่าเพจพี่ไปกดถูกใจไว้นะครับกดติดตามไว้รับการแจ้งเตือนไว้นะครับเดี๋ยวผมลงข้อมูลให้ พอขึ้นข้อมูลเสร็จยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีนึงนะลง YouTube นะ ปีอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรยังไงผมยังไม่รู้ผมรู้แค่ว่ามีแคมรี่คันนี้นะฮะ สวยแล้วเสร็จแล้วรอ นะครับ อ่ะโอเคนอกนั้นผมไม่มีอะไรละนะครับถ้าพูดอะไร ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรื่องคอมเมนต์ผมก็อยากให้จะมีแต่สิ่งดีๆนะครับทุกคน happy มีความสุขนะครับเนาะอย่างที่ผมบอกไปอันดับแรกนะ คือที่ไหนราคาถูกที่ไหนรถสวยอะไรยังไงซื้อเลยนะครับผมแนะนำที่นั่นเลยนะครับ ที่ไหนก็ได้ที่พี่ happy นะอันนี้คือสิ่งที่ผม ต้องการคือให้พี่มีความสุขนะครับไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ได้ซื้อไหนมีความสุขพี่ซื้อเลย นะครับอันนี้จากใจจริงก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับแต่ผมก็ ไม่อยากให้แบบนิดนึงอ่ะมันมีนิดนึงนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดแค่นั้นเองนะครับเนาะอ่ะขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะทั้ง FC นะลุงสุเทพก็น่ารักมากทุกคนน่ารัก คือที่มาเนี่ยผม happy หมดนะครับผมก็อยากให้พี่มีความสุขด้วยผมเองก็มีความสุขนะครับเหมือนป้ามณฑาตะเกียนะลูกแกก็มีความสุขป้ามณฑาเองก็มีความสุขนะจะสัมภาษณ์ก็ไม่ได้สัมภาษณ์กันนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับกลับไปแล้วนะเห็นผมแค่ผมเห็นรอยยิ้มตอนขับรถออกไปผมก็ happy แล้วครับ นะอันนี้คือจากใจจริงเลยนะพี่นะ จะว่าผมโม้ก็ได้นะ <laughs> ก็ลองดูติดตามเรื่อยๆแล้วกันลองสัมผัสเอานะครับแค่นั้นเองนะฮะ อ้าวโอเคสำหรับผมมีเพียงเท่านี้ นะฮะก็สนใจคันไหนก็ลองเข้ามาดูรถได้นะครับรถ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1เลยซอย9มาซ้ายมือนะชื่อเต็นท์ทาวิทออโต้คาร์นะครับ ร้านแรกเลยนะ เลยซอย9มาซ้ายมือตรงยูเทิร์นที่2นะครับที่ไม่ต้องยูนะอยู่ฝั่งซ้ายจากทางแยกสนามทูปะเตมีมาเนี่ยนะครับ มีรถอีกหลายรุ่นหลายคันหลายราคานะฮะ โอเคตามนี้เด้อนะก็เหลือเดือนเดียวเนี่ยจะ เดือนหน้าเมษาละสงกรานต์ละปีใหม่ไทยนะใครที่ยังไม่มีรถมีโครงการจองรถจัดเลยนะครับจัดเลยนะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยมีรถ ขับรถ เย็นๆแอร์เย็นๆเพลงเพราะๆสบายนะครับกลับบ้านรถใหม่เอาคันเก่า turn รถใหม่ได้หมด ซื้อเงินสดรับรถได้เลยพร้อมเล่มเหมือนป้ามณฑาตะกี้เลยนะครับผมก็สลับกันป้ามนตรีว่างั้น โอ้ยเนาะชีวิต นะเอ้าขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวให้ถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวผมรีบรีวิวแคมรี่ให้เลยนะส่วนแลนเซอร์อย่างที่บอกไปต้องรอนะฮะ พี่มนตรีเข้าไปนั่งคุยกับพี่แอนแล้วนะครับเมื่อวานมาดูรถวันนี้ส่งเอกสาร ถ้า ขึ้นจองไม่ผิดพลาดอะไรขึ้นผมขึ้นจองไว้เลยละนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ยังเหลืออีกหลายรุ่นหลายคันหลายราคานะครับลองเข้ามาดูได้สนใจคันไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ นะครับขอบพระคุณครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ